ทักทายสบายดีครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้ยครับพี่น้องครับ ตู้ลมพาเลาะครับพี่น้องครับมาทางไหนครับพี่น้องครับ ก็ นะครับมื้อนี้นะครับพี่น้องครับตู้ลมพาเลาะนะครับ เจ๊ กลับมากับอีพ่อหนูนาเจริญครับพี่น้องครับ สิไปไหลมองครับพี่น้องครับ <laughs> นะครับ บ่ได้ลงน้ำของหลายมื้อแล้วครับมื้อนี้ก็ออกหาอยู่หากินแล้วครับพี่น้องครับนะ กำลัง วางจากเส้นตะหนุ่มมัน วางจากเส้นมันนี่4 เส้น อ๋อ4 เส้นครับวันนี้ครับพี่นะครับ เอาบอก4 เส้นโอ้นับฟองกันนะบอก นะครับเอากำลังออกจากท่าแล้วก็โอ้โหจะโง่ยจะโง่ย ตัวนี้ก็เป็นเตือนปลาโอ้ตะหนู สายสิบขาดบ่ตะหนู
ยั่วนี่ไหมบ่ขาด สิ่งจง
นะครับท่าที่เข้าอยู่ครับพี่น้องครับก็เป็นท่าบ้าน นะหน้าบ้านของตู้ลมนะครับทั้งเทิงนะครับนะลงมาเนี่ยพี่น้องอะไรกับบ่เป็นก้นสวนนะครับนะพุดขี่กระเดือนครับ ของพ่อกตัญญูนะครับ ที่ ยิ่งแก่ยิ่งกลัวตาย เอ้ยว้า
เอ้ย
เตดล เอ้ยเนาะ ลงมาหลายมือครับพี่น้องครับเอ้ยสวัสดีครับเอ้ยจวดจวด ไปว่าครับโอ้ย สวัสดีครับพี่น้อง ตัวนี้นะครับเป็น เบ็ดดักนกครับถ้าคนไปตำกับติดคือกัน <laughs> ต้องไปตำเบื้องรถนี่ครับ
แห้งเยี่ยมเลย
ฮะ
อันแห้งเยี่ยมอะไรเลยโอ้เยี่ยมเลย
ว่า โอ้ดูดีนะครับขอให้หมานนะครับนะไหลมองนะครับ แต่ว่าพี่ออเดิร์ฟนะครับพี่ออเดิร์ฟนะโลนึงแล้วเนี่ย นะครับอันนี้มื้อนี้นะครับเอาไหลมองเรียกกระสั่งนะครับคนว่าสิไหลไปจนสุดพุ่นล่ะ
ของยังบัด ของพ่อโอ้ ว่าอย่าไปของให้หลาย ก่อนนำ
อย่าคล้องอย่าคล้อง
มึงอย่าห้องได้
อย่าคล้องจอง
มึงตายได้ มึงคอกูดึงได้
เออ มึงอย่าคล้องมึงอย่าคล้อง
มึงคอกูดึงได้อ่านของแล้วโอ้ย
เออคล้องอีกแล้วคล้องอีกแล้ว
โอ้ขาดแล้ว โอ้ของย่างบัดโอ้
อู้
เบ็ดบ่ของอยู่หันโอ้ยลุกเลย
ได้ปูได้ปลาอย่างไรพี่น้องเอ้ย
เบิดตอนห้วยพุ่นละ
ยามมือใดตูล่มลงมาแล้วมีแต่คล้อง
โอ้ล่ะเอ้ย
<laughs>
แต่เก่าคือบ่ของ อ๋อมันนี่คือของแค่ล่ะ
หากินซุมือซุเว้น มือใด
วาย
มือว่านได้3 โลครับมือว่าน บัตรล่มมาแล้วครับมีแต่ของมีแต่ของ
ของรถ
เฮ้ย ถ่ายให้พี่น้องดูซัดๆครับ เฮ้ย พี่น้องเฮ้ย อากลาก ทงทงทง อยากให้ตัวมันได้ใหญ่กูโอ้ เฮ้ย ไม่ได้กดกล้องว่าตอนนั้นวะ นึกว่ามันสิบ่ได้วะ
อันนี้ก็น้ำห้วยสายบ้านเฮาครับ อุดมสมบูรณ์นะ
มีความอุดมสมบูรณ์ครับอยากได้หากินครับบ่หากะบ่ได้กินครับ แต่ขันอยากกินอีหลีกะย่ำเพิ่นซุ่มแซวกันกะกายไปกายมาเทื่อนึงเพิ่นบ่ห้องกะกายมาไหม <laughs> กายมาไหมยังบ่ห้องเทื่อสองเทื่อสามแล้วเขาไปนั่งน้ำเพิ่นเลยครับ แล้วเพิ่นยังบ่ส่วนกินกะจับกินเองเลย พี่พัดคำมีครับโอ้ได้ลูกไส้ไหมครับ น้ำหนักเท่าไหร่ก็4 โลไหม
4.5 โลครับ
สะพอทองมันใหญ่เนาะ ตาด
4,540
เกิดคนละ ปันยักษ์เกิด ว้ น้อยนักเด้ในรอบปีนี่ฮอด4 กิโลนี่ไม่ได้มีจักคนนะ
ว่าไอ้บุมีสามเพราะนั้น
ข้อใจเอ๊ะ กัด
นครครับ
อ๋อ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยของโลกบาลนครเลย4
คนไทยเอ
โล
คนไทยเอ
เถอะพี่น้อง
ผมว่าตัวเดียวมากกันว่า
มื้อนี้เฮาสิเอาฮอดหน้ากระเสริมครับพี่น้องครับ <laughs> นี่กับปลาย่อน
มองเพิ่นว่าตัวที่สิเมื่อคืนนี้
ปลาย่อนปลากระแตบ
เนาะ มองบัก15ศอกตัวที่สิ เพิ่นบายข้างนอกนี่
<laughs>
โอ้ยบดเลย
กัดไหลไหมอีกครับ <laughs> มื้อนี้เฮาสิเอาสุดๆเลยครับ ไหลไหมไหลไหมไหลไหม จวดจวดครับเมื่อกี้โอ้ยได้หลายเติบครับ ครั้งแรกครับนะครับ
โอ้เลย
ของอีกแล้วคล้องอีกแล้วคล้องอีกแล้ว อู้
โอ้จะของวะ
มันทำไมถึงคล้องบ่อย เฮ้ยยังใจอ่ะ
ตักกันก็ได้ ตัวป๋ายังบ่ได้เกลือถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลา ปลาก็ต้องกินเวลา คนเฮาก็กินอาหารก็ต้องเป็นเวลาเด้อ
ฮะ ว่า แล้วมันบ่ถือเลย มันจะของ
มีแต่เคราะห์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อีกแล้ว
เอาเร็วเฮ้ย ได้กุยแล้วครับนะ ไหลไปจนถึง
ของเบิดวะมอง อมเกลือแล้วมันของ ตัวหนึ่ง
เอ้ย ยง ยง ยงยงโอ้ครับพี่น้องครับโอ้ย เราจอ
บันไดมาที่
จบดีพี่น้อง สิไล่อีกครับไล่อีกอ่ะ
กูหลังเบ็ดมันตึ้มตึ้มตึ้มเลย เบ็ดมัน
มันโยนเบ็ดโยนวะดิ
มันจะเบ็ดพริกเบ็ดนั่นไปคันนะ
ละครับเขาก็ไล่อีกครับพี่น้องครับไล่ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ
อะไรไปยังสกูเลย
ยุ้ยเฮ้ยเอาละครับโอ้ย ไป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 โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ย
ปกติย้อนบุญย้อนเป็น
พี่น้องครับลากครับพี่น้องอย่ามาหมานจังเลย
โอ้เห็นต้นบุมีเพราะมันจัง
โอ้โห
ต้นขาด
ข้ามไปไหนวะ
ขาดมึงยายเนี่ยปู
เออ เอาละนะครับเต็มลำเหือครับพี่น้องเต็มลำเหือ
โอ้
อุ้ยอุ้ย
โลกเลย
อุ้ย เต็มลำเหือครับพี่น้องครับ
15 ศอกคนเตือนที่สิเมื่อคืนว่า เนี่ย สั่งน้ำสะดาสะเดือลงบึง เหียอิน
เนี่ยเอ็นละ
11 ศอก
11 ศอก เอา
1,480
จะเอาจากเส้น
2 เส้นครึ่ง
สองเส้นครึ่งพอดี นะครับพี่น้องครับครับอักละเลยครับนะหมานครับหมานคักครับ
1,480
หมานคักเขาเรียกว่าหมานคักคัก
11 ศอก
มาทีแล้วครับพี่น้องครับ โอ้
ท่านได้ขายเจ้าเนี่ย ยัง ปีใหม่เนาะวันสงกรานต์เนาะ เออ ขายอยู่หรอกเดี๋ยวมันขึ้นราคาอยู่ป่า
ครับปลาครับปลาครับ
เป็นราคา
บรึบ เจ้าของแพร่ครับพี่น้องครับ ประสิทธิ์ครับเจ้าของแพร่ครับ <laughs> แต่ว่า ในกระสังนี่เป็นของเพื่อนครับแต่ว่านอกกระสังนี่เป็นของคนนี้ครับ <laughs>
เปิ้ลมันเกิดแล้วเหรอ
ครับพี่น้อง
มองมันจักว่าถิ่มเท่าไหร่ละมอง
ตาสะอ่อน
แต่มองมาสู้หรือบ่เห็นเลย
กำลังให้อาหารปลาครับเข้ากันไหลเลยครับพี่น้องครับปลาเข้ามานะครับ
จักโตเลย
บุตามบ่ มัดใส่หรือขี้หินฮะ
แล้วเอาขึ้นเลยเราก็ที่ของเก่า
ซ้ำสีกินนี่ครับพี่น้อง แต่ครับ จะไปไหลแล้วได้2 โล 3 โลจะตะบุญมา เอากู้ละ
ต้องคุณแล้ว
กู้ละ
พูดแล้ว
สั้นๆนี่ ว้า
ถือว่ามันถือ
ไม่มีครับไม่มีแล้วครับตอนนี้ เบิดแล้วครับพี่นะครับ เกมนะครับนี่ครับพ่อเล่นบอกไปเลย โอ้ ยังบ่ย่อมอยู่ครับ <laughs> ยังบ่ย่อมมองกับประมาณ5 เมตรครับว่าหลาย มองไหล จากเส้นก็4 เส้นที่2 เส้นครึ่งวะเนี่ย3 เส้นตัวนี้ครับ ว่าสิไหล4 เส้นนะครับ4 เส้น ไฟตึกสะดุ้งนี่บ่เห็นมามื้อนี้เนาะ
เจ้าเฮ็ดหยังดิ ไม่จอบเท้าอยู่บ่
ผู้ใหญ่บ้านนะครับเนี่ยผู้ใหญ่บ้าน
เจ้าจอบเท้าอยู่หั่น เพื่อเจอพี่เหรอ เพื่อเจ้าหั่น โอ้ เจ้าหาพันเนาะ โอ้สองลำสามลำ
เอาละครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งวิถีชีวิตนะครับคนนิสัยอยู่ที่ฟังแม่น้ำโขงนะครับหาปูหาปลากินครับพี่น้องครับ
จะใส่เพียงเจ้า มองหาพันบ่
พี่น้องครับตัวลงพะเลาะนะครับ
มองบอกเป็นเปิ้นเหรอ
พอหนูน่าจะเรื่นครับพอหนูน่าจะเรื่นนะครับ นะ
มีโอ้ยตัวเดียว
นะมืดแล้วครับมืดปลา
เบิดฝาแล้ว
คือมืดแล้วครับสวยแล้วครับ
ตัวเดียวตลอด
นะโอ้2-3 โลครับพี่น้องครับ ซ้ำสีกินครับพี่น้องขาลากเลยครับ
เรียกเปิ้นมันเกยพวกนี้ เอาไปแค่เปิ้นเหรอ
จากลาพี่จากละน้องไปซ้ำนี่ครับพี่น้องครับ อยู่ดีมีสุขสุขสุขคนครับพี่น้องครับ
มันแค่เปิ้น